สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์พยากรณ์โดยสหวิทยาโหรา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานใน รายการทุกรอบนะ อ่ะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอ ได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15 และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะ ท่านอาจารย์โอเราเนี่ยนะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไพ่ยิปซี เพราะฉะนั้นถ้าใครจะต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามได้ ตามเบอร์พร้อม เพจ และเฟซ ที่ให้ไว้ที่หน้าจอตรงนี้ <coughs> นะเข้ามากันได้นะครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับ รายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะครับ นะมาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์ นะ และตามด้วยคำถามรอท่านอาจารย์โอแชร์ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะตอบให้ เข้ามาให้ถึง99แชร์ เข้าใจไหม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์ และตามด้วยคำถาม กดไลค์ให้ด้วยคนละ 9,999 ไลค์
โอ้รออ่านคำถามแรกอยู่ว่าเมื่อไหร่ท็อปจะพูดเสร็จ
เอาล่ะ เริ่มแล้วครับ อ่านเสร็จแล้วครับ
แชร์แล้วค่ะน้ำผึ้งการงานเป็นไปตามที่หวังไว้ไหมคะ
นี่ครับ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับถึงจะเป็น
ไม่ใช่
ว่าไง
อันเนี้ยเป็นไปตามที่หวังเลยอะ
โดยท่านอาจารย์โอ
แชร์แล้วค่ะปุ๊กค่ะไฟแนนซ์โตโยต้าจะอนุมัติรถให้ผ่านไหมคะขอบคุณค่ะ
เขากำลังพิจารณาอยู่โดยท่านอาจารย์โอ ใช่ไหม พิจารณาอยู่นั้นเนี่ยตอนนี้
อนุมัติ
ท่านอาจารย์โอบอกว่าอนุมัติ นะเข้าใจไหม บอกให้กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
แต่ดู3 วันนะคะ ดู3 วันนะข้างหน้านี้ดู3 วันนะคะ
เอาเม
ก็พยายามเลื่อนขึ้นแล้วนะ
ชื่อ เมเดือนนี้จะได้เจอกับแฟนไหมคะ มาเดี๋ยวจะดูให้นะเม
เดือนนี้จะได้เจอกับแฟนไหมคะเมย์
ไม่ได้เจอครับเขาทำงานครับ3 วันนี้ครับเราดูแค่3 วันนะครับเราไม่ได้ไปดูเดือน
ดู3วันไม่ได้ดูเดือนหนึ่งนะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ กดแชร์เป็นธรรมทานนะคะแชร์ไปได้บุญนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกบุญด้วยนะคะทุกคนที่แชร์นะคะเพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้คนมาดูดวงด้วยนะคะคนละ1คำถามนะคะ
เข้ามากันได้ เพียงคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้ว ชีเรนส์ คำถาม
โอ้อยากรู้ว่า มันจะมีนะเหตุผลของการถามว่าระยะเวลาที่ใกล้กับระยะเวลาที่ไกลนะเพราะอะไร มันจะมีใช่ไหมอาจารย์ทอม
ใช่มีดวง
เหตุผลของการถามระยะใกล้กับระยะไกลเนี่ยค่ะ
ใช่
แต่เราจะดู3วันเพราะอะไรคะอาจารย์ท็อป
เพราะว่าเราจะดูเอาเป็นว่าที่เราสามารถที่จะเห็นได้ชัดที่สุดแล้วก็จะเตือนได้ดีที่สุดเพราะว่า
ใช่ ไพ่ยิปซีมันแม่นช่วงสั้นๆนะคะ
พอ มันกินไอ้นี่นะมันกินกำลังจิตนะอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ร้ายมันจะเกิดภายใน3วันเนี่ยมันย่อมดีกว่า เหตุการณ์ร้ายที่จะเกิดใน1เดือนหรือ1ปีหรือ3เดือนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราถามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดวงตอบออกมาดีเนี่ยเฮ้ยเราได้รับมันภายใน3วันเลยนะ
ใช่
เราไม่ต้องรอถึงเดือนหรือ2เดือนหรือแบบยืดระยะเวลาไป
อืม
ดู3วันนี่ถือว่าดีนะคะ
นะมาครับ
แต่มันจะมีบางอย่างอะซึ่งแบบเหมือนกำหนดระยะเวลามาแล้วอะค่ะอย่างเช่นแบบ
อืม
ภายใน เขาเรียกอะไรอย่างสอบผลสอบเนี่ยจะออกเดือนหน้าอย่างเงี้ยเขาก็ดูภายใน3วันไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
ต้องมาดูส่วนตัวนะคะ
บางอย่างกินกำลังจิตมากอย่างเช่นถามเรื่องเจ้ากรรมนายเวรบางคนถามเรื่ององค์เทพอย่างเงี้ย
บางคนถามสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะถึงสื่อสิ่งต่างๆด้วยญาณสัมผัส
ใช่ ถ้ามันกินกำลังจิตมากๆเราจะไม่ตอบนะครับอะไรที่กินกำลังจิตมากๆอ่ะ
เพราะว่า
อืม
สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวและจ่ายค่าครูเท่านั้นนะคะ บางเรื่องบางอย่างอย่างเช่นสื่อสิ่งที่มองไม่เห็น ญาณสัมผัสร่างทรงองค์เทพหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเราจะดูแล้วมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ เฮ้ยปวดท้องจังเลย
เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ มาแล้ว
แชร์แล้วสาใช่ไหมสาใช่ไหม
ใช่มา
คนที่เรารอคอยลึกๆในใจเขาต้องการให้เรารอต้องการให้รอคอยไหมเอาใหม่ดิคนที่เรารอคอยลึกๆในใจเขา ต้องการให้รอคอยไหมคะ
ไม่ครับไม่ต้องรอแล้วครับ
คือไพ่มัน เป็นไพ่ไม่ดีอะค่ะ
ให้มัน อย่ารอเลยครับนะ ไม่เมตตามหานิยมแล้วนะครับ
เขาคงไม่ได้รู้สึกดีอะไรแล้วนะคะพูดได้แค่นี้นะ แชร์แล้วบีมอ๋อไม่ได้แชร์ค่ะไม่ได้แชร์คุณบีมไม่ได้แชร์นะคะ
อืม
ไม่มีผู้แชร์ค่ะ
ขอผู้แชร์เป็นมารยาทด้วยนะครับนะไม่ใช่ถามเดาสุ่มนะครับอันนี้จริงนะครับนะดูจริงนะครับไม่ใช่ดูเด็กเล่นนะอมมือแบะแบะบุบุนะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม มา กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้ว ชื่อเล่นและก็คำถาม นะ เอางี้เดี๋ยวผมจะทำแชร์ให้ดู แล้วเมื่อดูแล้วจงทำตามนะแล้วผมจะตอบ อยากเห็นใช่ไหม เดี๋ยวจะแชร์ให้ดู ไม่ใช่แชร์ไม่ใช่แบะแบะบุบุนะ แชร์ออกไป 9,999 แชร์ นะดูนะอันนี้จริงๆนะอันเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วรู้จักไหมแชร์ นะ แชร์ออกไป เร็ว เวลายังมีน้อยอยู่ จะหมดเวลาลงแล้วนะเอามาแล้วคำถาม
ปยามีโอกาสจะมีแฟนไหมคะในปีนี้ลูกบอกไปแล้วว่าดู 3 วัน
ดูแค่ 3 วัน เจ้าจะได้เจอกับ
ผู้ชายต่างประเทศ
ต่างด้าวนะครับนะ
แชร์แล้วบีม บีมก็ยังคงไม่แชร์
ไม่ถามครับ
กุ้งการเรียนค่ะ กุ้งการเรียนค่ะ
ถือว่าคุณจะต้อง
สู้
สู้
ขยัน อดทน
ใครที่ไม่แชร์ขออนุญาตผ่านเลยครับถือว่าไม่มีตัวตนไปเองนะครับสละสิทธิ์การถามไปเอง นะ ถือว่าสละสิทธิ์การถามไปเองนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ ถือว่าสละกันไปเองไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เอากุ้งการเรียนว่าไงตอบไปแล้วเจ้าต้องอดทนกว่านี้ อ่านให้มากกว่านี้เรียนให้หนักกว่านี้
ต้องอึดนะคะต้องอึด
เหนียว นะ เอาละเวลาของเราก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้ดูแลรายการเหมือนเดิมเอาละตอนนี้เป็นเวลา11นาทีจะ12นาทีแล้ว นะมาแมวแมวแมวมานก
คุณนกจะได้กลับไปคบกับแฟนเก่าไหมคะ อีกนานไหมสองคำถามค่ะ
ไม่ได้ครบครับ
อืม
คำถามเดียวครับตอบเลยตรงๆหมดเวลาลงแล้วนะครับโดยท่านอาจารย์โอนะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับไปแล้วนะครับ